สวัสดีครับ วันนี้เราจะมาพูดถึงคำถามที่มีคนถามมาว่ามีงบไม่เกิน สามพัน จะซื้อมือถือรุ่นไหนดี โอ้โห เป็นคำถามยากมากเลย <laughs> อ๋อ ไม่ได้จำกัดยี่ห้อมาอันนี้ดีหน่อยไม่งั้นโอ้โหยากกว่ายิ่งกว่ายากอีกเพราะบางยี่ห้อเขาไม่ได้ทำของถูกขนาดนั้นอะไรอย่างเงี้ยนะ อันนี้บอกยี่ห้อไหนดีเอ่อต้องบอกก่อนว่าอันนี้เป็นความพึงพอใจส่วนบุคคลนิดหน่อยทำไมอ่ะ บางยี่ห้อเราแอนตี้เพราะว่าเคยใช้งานแล้ว คือเขาไม่ดูแลเขาไม่ดูแลไม่ไม่ไม่ดูแลเอาใจใส่เครื่องเราทำไม เวลาซื้อมามันก็ใช้ได้ดีพออัปเดตปั๊บเครื่องค้างนี่โอ้รับไม่ได้ <laughs> รับไม่ได้แล้วใช้อยู่ครึ่งปีก็ไม่มีอัปเดตมาใหม่ทำให้เราให้ให้เราต้องก้องแกงก้องแกงอยู่งั้นโอ้ เป็นสภาพที่ไม่ดีเพราะฉะนั้นยี่ห้อนั้นก็เราก็จะไม่แนะนำเด็ดขาด เราก็แนะนำที่ยี่ห้อที่เรารู้สึกว่าเออมันยังพอไหวนะอะไรอย่างเงี้ยและที่สำคัญเราก็จะเอาคะแนนดีๆนะเอามาและที่สำคัญเนี่ย ด้วยงบประมาณขนาดนี้หายากมากเลยทำไมอ่ะ โอ้ของปลอมเต็มไปหมดเลยโอ้ยเรานั่งมองเรา โทรศัพท์มือถือรุ่นนี้ในประเทศไทยมันไม่มีแบบนี้นี่หว่าสเปคนะ <laughs> ทำไมสเปคพี่พิสดารเหลือเกินอะไรอย่างเงี้ยนะก็จะมีความรู้สึกว่าเอออย่างนี้เขาเรียก โอ อี เอ็ม หรือว่าของของก๊อปก๊อปเกรด เอ อะไรอย่างเงี้ยนะ เออไม่แนะนำอ่าไม่แนะนำทำไมอ่ะ มันไม่มีประกันนะพี่มันไม่มีประกันในประเทศนะแล้วก็เขาก็เป็นของก๊อปมันจะเขาจะรับผิดชอบให้เราสักแค่ไหนอะไรเงี้ยเขา คือง่ายๆความตั้งใจครั้งแรกเขาก็ไม่ได้ไม่ได้เพื่อเพื่อจะดูแลรักษาแบรนด์ตัวเองเพราะฉะนั้นเนี่ยเขาก็ไม่ได้จำเป็นจะต้องแบบทำให้มันดีเลิศประเสริฐศรีใช่ไหมเพราะฉะนั้นเนี่ยเราก็ของพวกนี้เราก็จะละเว้นในฐานที่เข้าใจก็คือไม่ซื้อเออนะรับอะไรดีล่ะไปหาตั้งนานเนี่ยได้มายี่ห้อหนึ่งอันนี้เป็นมือถือเกือบตกรุ่นแล้วนะพี่นะ <laughs> อันนี้ก็เป็น เอ่อเรียวมี สี่ สอง หนึ่งโอ้อ้าวเวรกรรมไม่ได้เอา <laughs> ไม่ได้เอาไอ้อะไรนะ number มา สี่ สอง หนึ่งนะพี่นะอ่ะ สี่ สอง หนึ่งเอ่อสเปคก็เป็นเอ่อ MediaTek Helio จี สามสิบห้า คะแนนที่ได้เนี่ยห้าสิบสามคะแนนถือว่าคะแนนก็ ดีที่สุดแล้วในราคานี้ที่ไม่เกิน สามพัน นะพี่นะว่ามันเป็นคะแนนที่โอ้ อะไรเงี้ยเรารู้สึกโอเคเรารู้สึกโอเคหน้าจอ หกจุดห้า นิ้ว ไอ พี เอส แอล ซี ดี ไม่ต้องถามว่าสู้แดดไหมโผพี่ราคานี้มันจะไปสู้แดดยังไงเอาตังค์มันยังไม่สู้เลย ตังค์ต้องสู้นะแต่เอาสู้แดดนะเออแล้วก็ความหนา แปดจุดเก้า มีน้ำหนักหนึ่งร้อยเก้าสิบกรัม แรมรอม สามทับสามสิบสอง ก็ถือว่าพอไหมพอ พี่ไม่เป็นนักดาวน์โหลดอะไรมันพออยู่แล้วแต่เบียวแค่ดูเฟซดูไลน์อะไรเฉยๆเนี่ย พอเออแต่สิบหกกิกไม่พอละตอนนี้มันมันเริ่มตื้อแล้วเริ่มตันเพราะ มันลง Android เสร็จก็เกือบเต็มแล้วมันไม่ไหวอ่ะแต่สามสิบสองนี่ถือว่ายังมีพื้นที่เหลือหายใจให้คอได้เออไม่น่าเกลียดหรอกพอได้ได้แต่อย่าเป็นนักดาวน์โหลดมากนักหรือทำอะไร ถ้าพี่จะทำอะไรมากพี่ซื้อ micro เอส ดี card ยัดลงไปด้วยนะพี่นะเพื่อให้มีพื้นที่เพิ่มขึ้นแล้วถ่ายของเอาไปไว้ใน micro เอส ดี card ก็จะดีมันก็จะมีหายใจให้คอได้ อ่ากล้องหลังสิบสามบวกสองบวกสองกล้องหน้าห้าล้าน ก็เครื่อง Realme บอกมันมันน่ามันน่าไว้ใจไหมเออเครื่อง Realme Realme เอาบริษัท Realme ก่อน บริษัท Realme เป็นบริษัทลูกของ บริษัท Oppo เออนะเพราะฉะนั้นเนี่ย เขาก็ต้องรักษาแบรนด์ตัวเองเพราะฉะนั้นเนี่ยนะ ก็ก็คงไม่ทำของซีซัวมาให้เราหรอก ไม่งั้นโดนด่าบรรพบุรุษ เสียมเสื่อมเสียชื่อเสียงไปถึง Oppo ด้วยไม่คุ้มเขาจะบอกให้อ่ะอีกสเปคต่อไปอ่าถ้าซิมเนี่ย เป็นแบบ triple slot อ่าเป็นสามซิมสาม สามช่องไม่ใช่สามซิมสองซิมแล้วก็บวก micro เอส ดี card ใส่ลงไปได้ในถาดซิมพร้อมกันรวดเดียวอ่าอันนี้มันเป็นควรเป็นเป็นสิ่งที่ควรจะเกิดขึ้นเพราะว่าทำไม โอ้เพราะพื้นที่ในเครื่องมันน้อยมันก็ควรจะใส่ micro เอส ดี card ได้ด้วยสิมันไม่ควรจะแบบโอ้ใส่ได้สองน่าเกลียดโอเคแบตเตอรี่ ห้าพัน ตรงตามสเปคเราเป๊ะพออะไรโอ้มันจะได้ใช้ใช้ทั้งวี่ทั้งวันไม่อย่างนั้น แบต สามพัน มันอยู่ได้ไม่ทั้งวันแล้วมันจะ หงุดหงิดนะอะไรอย่างเงี้ยนะอ่าสำหรับใครบางคนอ่าระบบปฏิบัติการ Android สิบ ก็ น่าจะอัพได้หนึ่ง step ก็น่าจะเป็นสิบเอ็ดได้แต่ถามว่าควรอัพไหม ไม่รู้เหมือนกัน <laughs> ถ้าไม่อัพได้ก็ดีอย่างที่เคยพูดให้มันคาอยู่อย่างนั้นไม่ต้องไปไหนหรอกมันอัพมามันก็ไม่มีประโยชน์อะไรสักเท่าไหร่หรอกพี่เอ้ยมันไม่ได้โอ้ นะตอนที่วางตลาดมีนาหกห้าก็แค่ปีที่แล้วนี่เองปีนี้หกหกมกรายังไม่ทบปีเลยนะตอนวางตลาดก็ สี่พันสองร้อยเก้าสิบเก้า บาทแต่ตอนนี้ไปเห็นราคาเนี่ย สองพันแปดร้อยห้าสิบ บาท ก็ ไม่เกินงบพี่โอเคไหมไม่เกินงบพี่คะแนนดีสเปคโอเคมันมันก็โอเคนะมันน่าจะลื่นไหลดีแหละไม่น่ามีปัญหาอะไรเท่าไหร่หรอกแล้วในกล่องมันก็มีแค่หัวชาร์จสายชาร์จเท่าที่เห็นนะนะในหน้าเว็บเขาเออพี่ไม่มีหูฟังไม่มีถาดไม่ไม่มีเคสไม่มีฟิล์มอะไรมาให้เลยเลยถึงงงไปหายเลย ทำไมเขาไม่ให้มาโอ้หรือว่ามันถูกเกินไป อันนี้บอกไม่รู้เหมือนกัน ไม่รู้เหมือนกันอ่ะมา รุ่นต่อไปเอามาให้ดูแค่สองรุ่นก็พอว่ารุ่นอื่นๆต้องบอกว่ารุ่นอื่นๆที่เห็นเนี่ยนะ คะแนนมันไม่ดีอ่ะคะแนนคะแนนในในในเว็บต่างประเทศมันไม่ค่อยดีมัน ถ้าใช้เมื่อเทียบกันแล้วถ้าคะแนนดีๆมันก็จะลื่นไหลดีกว่าถ้าคะแนนไม่ดีมันก็จะ ค้าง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 หน่อยมันไม่ไหว เราเอ่ออันนี้พยายามแล้วนะแต่แต่ในงบ สามพัน พี่ต้องทำใจนะมันก็ได้ประมาณนึงพี่จะแบบ เออถ้าคนเคยเล่นเครื่องราคาหมื่นหรือหมื่นอัพเนี่ยนะแล้วลงมาเล่นเครื่องแบบนี้เนี่ยอืมอาจจะสร้างความหงุดหงิดได้ทำไมอ่ะ โธ่ พี่จ่ายราคาหมื่นเนี่ยนะมันก็จะลื่นไหล smooth ลื่นเป็นลื่นเป็นปลาไหลลิงลมเลย และอยู่ดีมาเล่นเครื่องแบบ อย่างก็กระดาษทรายมันก็อ๋อพี่ต้องเข้าใจนะมันก็ตามราคานะพี่นะอ่าเครื่องต่อไปเครื่องต่อไปเป็น Moto อี เจ็ด ไอ Power เอออ่ากลับไปที่เครื่องนี้ก่อนเครื่องนี้เนี่ยเท่าที่ถามร้านเอาต้องบอกว่าบางร้านนะบางร้านผมก็แปลกใจบางร้านบอกไม่มีประกันแล้วบางร้านบอกประกันศูนย์หนึ่งปีพี่ก็ถามซะก่อนนะว่าเอ้ยของของพี่เนี่ยประกันศูนย์หรือเปล่าอ่าแล้วประกันศูนย์หนึ่งปี อันนี้นับว่าพี่ปลอดภัยในระดับหนึ่งเพราะมีปัญหาอะไรพี่ยังส่งศูนย์ซ่อมมันได้ โอเคมาอ่ะกลับมาที่ Moto อี เจ็ด ไอ Power เออเครื่องนี้ก็คะแนนดีเครื่องนี้สี่สิบสี่คะแนนบางคนบอกแล้วทำไมไม่แนะนำ Realme ซี สอง หนึ่ง วาย Realme มันจะมีตัว ซี สอง หนึ่ง แล้วก็ Y อีกอันหนึ่งเอ่อ ซี สอง หนึ่ง วาย ได้คะแนนเนี่ยสี่สิบหกคะแนนดีกว่าเครื่องนี้แต่ทำไมไม่แนะนำเออถ้าแนะนำยี่ห้อเดียวในสองที่ในในในนี้ก็น่าเกลียด มันควรจะเป็นสองยี่ห้อดีให้พี่เลือกแล้วมันมียี่ห้อเดียวพี่ก็เลือกตัวดีไม่ต้องเลือกตัวนี้หรอกนะโอเคไหมอันนี้ก็คะแนนไม่ดีเท่าแต่ก็ถือว่า ไม่หนีเท่าไหร่โอเคมาอันนี้เขาเป็น MediaTek เหมือนกัน Helio จี สอง ห้า คะแนนสี่สิบสี่คะแนนหน้าจอ หกจุดห้า นิ้ว ไอ พี เอส แอล ซี ดี ก็ไม่ต้องสู้แดดเหมือนกันอ่าอยู่ในร่มไม่มีปัญหาหรอกนะพี่นะแต่อย่าแดดอย่าแดดแรงมากมัน หน้าจอมันสู้ไม่ไหวเข้าใจเขานิดนึงอ๋อความหนา เก้าจุดสอง มิลหนักสองร้อยกรัม โอ้ ก็หนีกันนิดหน่อยแต่ก็เอาเรื่องทีเดียว ROM แรมสามเดี๋ยวนะแรมสอง ROM สามสิบสองกล้องหลังสิบสามบวกสองกล้องหน้าห้าล้านก็ ก็นะได้ประมาณหนึ่งนั่นแหละโอเคถาดซิมอันนี้น่าเกลียดนิดนึงทำไมอ่ะ อ๋อพี่โทรศัพท์ในสเปครุ่นต่ำเนี่ยนะพี่ไม่ควรถาดซิมแบบนี้เราเป็นแบบไฮบริด ไฮบริดเป็นไง ก็ใส่ได้สองซิมซิมสองเนี่ยต้องเลือกเอาระหว่างซิมกับ micro เอส ดี card พี่ต้องเลือกอย่างหนึ่งอย่างใดคือมันใส่รวดเดียวสามอย่างไม่ได้เข้าใจไหมแบตเตอรี่ก็ตามสเปค ห้าพัน มิลลิแอมป์ Android สิบ วางตลาดเมษาหกสี่ออกมาใหม่ๆ สามพันสี่ร้อยเก้าสิบเก้า ตอนนี้เห็นอยู่ สองพันหกร้อยเก้าสิบ บาทในกล่องเห็นหูหัวหัวชาร์จสายชาร์จหูฟังอืมแต่ไม่ได้เขียนว่ามีเคสมีฟิล์มติดให้นะก็ดูก็ ไม่รู้ไปดูเอาแล้วกันในกล่อง อ๋อก็เอามาฝากสองรุ่น รุ่นอื่นเท่าที่ดูไม่ใช่รุ่นไม่ใช่ว่ายี่ห้ออื่นเขาไม่มีราคางบไม่เกิน สามพัน หรอกนะก็มีแต่เมื่อเราไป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 เช็ค เขาเรียกอะไรเช็คเว็บต่างประเทศแล้ว คะแนนมันไม่ฮารูฮาลาเลยอะคะแนนมันมีความรู้สึกว่าโอ้โหคะแนนมันต่ำเตี้ยเลี่ยดีลองถือบางทีลงไปคะแนนสามสิบห้าแต้มอย่างเงี้ยโอ้โห สู้ไม่ไหว กลัวใจกลัวใจเอามาใช้แล้วมันไม่ work อะไรอย่างเงี้ยอ่ะก็แต่ถามว่ามันไม่ work มันไม่เป็นเหตุเป็นผลไหมมันก็เป็นเหตุเป็นผลนะพี่นะก็ราคามันก็ราคามันอย่างนี้เนี่ยนะมันงบไม่เกินสามพันถึงบอกว่ายากไงมันไม่ใช่ของง่ายอ๋อก็ ที่แนะนำมันก็จะเป็นมือถือแบบประเภทแบบเก่าหน่อยก็เกือบเกือบเก่าหน่อยเอ่อต้องย้อนกลับไปที่โมโตนิดนึงเอ่อโมโตตัวนี้ลองถามร้านค้าดูบอกพี่มีกะมีประกันไหมบอก เครื่องใหม่ยังไม่แกะกล่องเครื่องศูนย์แน่นอนในประเทศไทยแต่ว่าประกันมันหายไปแล้วประกันหมดอืมเหลือแค่ประกันร้านเจ็ดวันป๊าด อันนี้ลองไปเช็คก่อนอ่าทำใจนิดนึงว่าจะถ้าจะซื้อก็แต่มันก็ของใหม่นะต้องบอกก่อนมันก็ ถ้าคุณไม่ ไม่ไม่ดวงซวยจริงๆก็ไม่ไม่น่าจะเจอหรอก ปกติเครื่องเข้ามามันก็น่าจะโอเคนะอ่าต้องตอนนี้มันต้องย้อนกลับไปตรงที่คำแรกที่เคยมักจะพูดอยู่เสมอว่าเออจะซื้อโทรศัพท์อะไรมันก็ขึ้นกับวาสนาพี่ด้วยนะว่ามันมีร่วมกับเขาหรือเปล่า ซื้อมาบางคนไม่ถูกโฉลกกับบางยี่ห้อซื้อมาก็มันก็มีปัญหาอะไรเงี้ยก็ก็ ก็ไม่ควรควรจะละไว้ในฐานที่เข้าใจควรจะซื้อที่เรามีบุญวาสนาร่วมกับเขา ได้เครื่องมาแล้วมันจะได้ smooth ไม่ค่อยมีปัญหามันจะไม่ทะเลาะเบาะแว้งกันอะไรประมาณอย่างนั้นน่ะเออนะอันนี้ก็เอามาฝากกันสำหรับงบสามพันซื้อมือถือรุ่นไหนดีก็เอามาฝากสองรุ่นอืมใครมีคำแนะนำว่ามีรุ่นอื่นที่ดีกว่านี้ก็คอมเมนต์เอาไว้ได้นะจ๊ะก็อยากรู้เหมือนกันว่ามีอะไรดีกว่านี้ไหมประมาณนี้แหละแล้วค่อยเจอกันในคลิปต่อไป ขอบคุณครับ